สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับครูสุลักษณา นกสวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชานะคะ นักเรียน วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ แล้วมีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะ ให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมนะคะ ถ้านักเรียนจำได้ตอนช่วงที่เราเข้าไลน์กลุ่มมาใหม่ๆ ช่วงเปิดเทอมแรกๆเลยนะคะ เราได้เคยเวียนเทียนออนไลน์จำได้ไหมหลายคนได้ร่วมกิจกรรมนี้นะคะ เวียนเทียนออนไลน์วันวิสาขบูชา เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ นำรูปเวียนเทียนเนี่ยใส่ไว้ในอัลบั้มกลุ่มนะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะก็พลาดโอกาสการเวียนเทียนครั้งที่แล้ว แล้วก็ไม่มีงานในครั้งที่แล้ว เพราะว่าบางคนเพิ่งเข้ามาในกลุ่ม บางคนเลยกำหนดแล้วไม่ได้ทำนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะ เวียนเทียนออนไลน์ กิจกรรมออนไลน์ครั้งนี้นะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่คืนนี้เลย วันนี้เลยนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้นะ จนถึงวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือหน้าเว็บไซต์เขามีเวลาให้ถึง ห้า วันนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับครั้งที่แล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะ เราอาจจะใช้แอปพลิเคชันตัว Google หรือตัว Chrome ตัวนี้ก็ได้นะคะ ครูเลือกใช้เป็นตัว Chrome เข้ามานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนในไลน์กลุ่มนะคะ เรียนก็เอาลิงก์ที่ได้นะคะ วางเลยนะคะ เอาลิงก์ที่ได้วางนะ แล้วก็เข้าไปนะคะอ่าหน้าตาเป็นประมาณนี้ เนื่องจากครั้งที่แล้วเราเคยเวียนเทียนออนไลน์ไปแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะทำกิจกรรมที่แตกต่างออกไปนะคะ ก็คือการเข้าพรรษาออนไลน์นะคะ นักเรียนก็กดเลือกไปที่เข้าพรรษาออนไลน์ อ่าเสร็จแล้วเขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเข้าพรรษาแบบโดยใช้ Facebook หรือว่าใช้ ไลน์ ครูแนะนำว่าให้ใช้ ไลน์ นะคะ ให้ใช้ ไลน์ เพราะว่าครูแอบเห็นว่า เกือบทุกคนเลยเนาะเปลี่ยนชื่อ ไลน์ นะคะ เป็นเลขที่กับชื่อของตัวเองแล้วน่าจะเป็นอาจารย์บางวิชาให้เปลี่ยนเนาะแล้วเวลาที่มันส่งข้อมูลมาหาครูเนี่ยครูก็จะได้ง่ายในการเช็คคะแนนเพิ่มให้ด้วยนะคะ เลือกไปที่ ไลน์ นะ เลือกไปที่ ไลน์ เสร็จแล้วนะคะ ครูอนุญาตก่อนนะ เพราะว่าครูตั้งค่าอะไรไว้ด้วยนะคะอ่าอนุญาตเสร็จเรียบร้อยนะคะ เข้าสู่ระบบได้แล้ว ก็เริ่มเข้าพรรษาเลยนะคะอ่าเสร็จแล้วมาถึงหน้านี้ค่ะ ให้ค้นหาชื่อวัด แนะนำว่าให้ใช้ชื่อวัดที่อยู่แถวแถวบ้านเราหรือวัดที่เราไปประจำนะคะ หลายคนสงสัยบอกว่ามันจะมีชื่อวัด แถวบ้านหนูล่ะคะอาจารย์ มีนะนักเรียน มีเกือบหมดเลยนะคะ หลายๆคนครั้งที่แล้วลองดูแล้วอุ้ยมีชื่อวัดแถวบ้านเราจริงๆด้วยนะอ่าชื่อที่ถูกต้องนะนักเรียน วัดแถวบ้านเรานะคะอ่ะครูชื่อวัดนี้วัดเทพมงคลปานสาราม ครูกดเลยค่ะ ได้ชื่อวัดมาเรียบร้อยกดถัดไปนะคะ ไม่เอาชื่อวัดแบบมั่วๆนะ เอาวัดแถวบ้านเราจริงๆนะคะอ่าเดี๋ยวขับรถไปวัดก่อนแป๊บหนึ่งถึงวัดแล้วค่ะ <laughs> ถึงวัดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหล่อเทียนตามปีนักกษัตริย์ของเรานะคะ ครูปีม้านะมาเมียครูก็เลือกอ่าได้เทียนมาแล้วนะคะ เทียนรูปม้าปุ๊บมาถึงที่หล่อเทียนแล้วค่ะ กดหล่อเทียน อ่า น่าจะมีเสียงบทสวดนะ ถ้านักเรียนเปิดเสียงนะคะ น่าจะเป็นบทสวดเกี่ยวกับ ให้รอดพ้นจากโควิดเนาะ แต่ว่าเนื่องจากครูเนี่ยเสียบไมค์ที่มือถือนะคะ มันก็จะตัดเสียงเสียงออกเนาะ มีแต่เสียงเข้านะคะ ครูก็จะไม่ได้ยินเสียงที่มันออกมานะ อันนี้จะมีบทสวดให้นักเรียนก็สามารถฟังได้จนจบนะคะ พอจบมาก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้ถวายเทียนนะคะ เราก็กดที่ถวาย ถวายเทียน ขั้นตอนการถวายเทียนจำนันพรรษา แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะ อันนี้ก็น่าจะมีเป็นบทสวดเหมือนกัน น่าจะให้เราสวดตามเนาะ เราสามารถสวดตามได้เลยนะคะ นักเรียน เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ เผื่อบางคนไม่ได้ไปวัด ไปแล้วก็เสี่ยงเหมือนกันนะ โควิดช่วงนี้หนักพอสมควรนะคะ อ่า น่าจะเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดถัดไปนะคะ กดถัดไปเสร็จนะ มาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ ตักบาตรดอกไม้และรับพรนะ เราก็กดตักบาตร อ่า จริงๆสามารถกดข้ามได้เนาะนักเรียน แต่ว่าครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยตักบาตรนะคะ เอ่อ ตักบาตรเขาก็สร้างมาเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นกันนะ รู้สึกจะมีพระ มีตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระอัญญาโกณฑัญญะไปถึงพระ รูปสุดท้ายนะคะ ก็ทั้งหมด เก้า รูปนะ เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะ ถ้าไม่รีบร้อนทำอะไรนะคะ ไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะ ก็ใส่บาตรไปให้ครบนะคะ ทั้งเก้า รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพระ ในในพระพุทธศาสนาของเราอะเนาะ นักเรียนคงเคยเรียนมาอยู่แล้วนะคะ ว่าพระแต่ละรูปแต่ละองค์เนี่ยมีความสำคัญยังไงเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่ากี่รูปแล้วนะ เป็นถวายดอกไม้เห็นไหมคะ ตักบาตรดอกไม้ ไม่ใช่ตักบาตรอาหารนะ เป็นตักบาตรดอกไม้แล้วก็รับพร ระหว่างนี้น่าจะมีเสียงบทสวดนะคะ ตอนที่ครูฟังในโน้ตบุ๊กเนี่ยมีเสียงตลอด แต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้ครูตัดเสียงเนื่องจากว่าใช้ไมค์เสียบไปกับตัวมือถือนะคะ พอมันมี มีเสียง เอ่อ มีไมค์แล้วมันก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้ว ใช้ระบบตัด เพราะว่ามันเสียบได้แค่อุปกรณ์เดียวนะคะ ครูไม่ได้ต่อพ่วงนะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เก้าแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย หน้าตา อ่า เสร็จแล้วมันก็จะเด้งหน้านี้มา เห็นไหมคะ ที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าแนะนำให้เป็น ไลน์ เพราะอะไรนักเรียนดูชื่อตรงนี้ เห็นไหมคะ คุณครูอ้อ ก็คือชื่อ ไลน์ ของครูถูกไหม พร้อมกับรูปโปรไฟล์ ไลน์ แหม รูปสวยด้วยนะ นักเรียนหลายคนเห็นรูปแล้วแบบใช่หรือเปล่า นะคะ เห็นไหม ได้ร่วมกิจกรรมทำบุญเข้าพรรษาออนไลน์นะ วัดเทพมงคลปานสารามนะคะ เห็นไหม มีข้อมูลชื่อเรา มีรูปเรา แล้วก็มีสถานที่ที่เราไปนะคะ ถ้าได้แล้วเนาะ ก็ให้นักเรียนแคป แคปรูปนี้เก็บไว้นะคะ จริงๆมันสามารถแชร์ได้ แต่ว่าครูอยากให้แคปไว้ก่อน แล้วเวลาแคปแล้วนะคะ นักเรียนก่อนที่จะส่งมา นักเรียน crop รูปเป็นเนาะ ให้ crop นะคะ มาแต่ส่วนที่มันเป็นตัวเกียรติบัตรนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ในกลุ่ม ไลน์ แล้วก็ให้นักเรียนเอาเข้ามาส่งนะคะ อย่างที่บอกสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนฟังคลิปจบนี้เลยนะ วันเสาร์นะคะ ถึงวันพุธหน้าเนาะ ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็มีคะแนนพิเศษวิชาคอมพิวเตอร์ให้นิดหน่อยเนาะ อย่างที่เคยบอกอะค่ะ กิจกรรมพวกนี้เราไม่ได้บังคับ แต่ว่าก็มีคะแนนให้นะคะ อ่า ลองทำดูเนาะ มีเวลาตั้ง ห้า วันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ